คราวนี้พอเรื่องไปโรงเรียนแล้วล่ะ พอไปโรงเรียนเราก็อาจจะมีหัดให้ลูกไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่โรงเรียน ด้วยการมีของฝากเล็กๆน้อยๆไปให้เพื่อน หนูมีเพื่อน เอ๊ะ หนูเล่นกับ อ่า หนูเล่นกับเพื่อนคนไหนสนุกนะ หนูชอบคนไหนนะ คือเด็กทุกคนเขาจะต้องมีเพื่อนคนโปรดของเขาแหละคนหนึ่ง ถึงเขาจะไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ดี แต่เขาจะมีเพื่อนที่อยู่ในสายตาเขานะคะ เราลองคุย ค่อยๆคุย ค่อยๆหาดูนะคะ แล้วคราวนี้เราก็อาจจะแบบ เอา เอาขนม เอาขนมไปฝากใครดีล่ะ นะคะ เอาขนมไปฝากใครดี อาจจะมีขนมชิ้นเล็กๆ หนึ่งชิ้น สองชิ้น เนี่ย เอาไปฝาก เอาไปฝากสมมติชื่อ อ่า น้องชูใจ อ่า เอาไปฝากน้องชูใจไหม น้องชูใจเล่นกับหนูสนุกใช่ไหมคะลูกนะคะ น้องชูใจใจดีกับหนูใช่ไหม เอาขนมไปฝากน้องชูใจไหมคะ นะคะ อันนี้สอนให้น้องมีปฏิสัมพันธ์ สอนให้น้องรู้จัก เอ่อ เชื่อมโยงนะคะ เราก็อาจจะฝากคุณครูนะคะ เช่น คุณครูวันนี้ คุณแม่ให้น้องเอาขนมไปฝากน้องชูใจนะคะ คุณครูช่วย ช่วยดูหน่อยนะคะ ฝากว่าน้องจะไปคุยยังไง ช่วยดูให้หน่อยนะคะ เอาวันต่อมานะคะ ก็ลองสถานการณ์ใหม่นะคะ เราไม่ใช่ เราไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องเอาของให้ลูกเอาของไปฝาก เพื่อนๆตลอดเวลาหรอก เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะติดไปอีกใช่ไหม อาจจะแบบพับกระดาษนะคะ พับกระดาษเป็นรูปดอกไม้ ระบายสีนะคะ เอาไปฝากเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ระบายสีพับกระดาษเป็นรูปดาวนะคะ ฝึกพับกระดาษที่บ้านนะคะ มีเวลามาพับกระดาษด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ทำอะไรได้นะคะ เราก็ลองเอาสิ่งนั้นแหละมาเป็นสิ่งเชื่อมโยง อย่าลืมว่าความสำคัญคือฝึกที่บ้านก่อนนะคะ ที่โรงเรียนค่อยๆเริ่มทีละเล็กทีละน้อยนะคะ น้องจะค่อยๆได้ตามลำดับ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ